สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะครับ ก็จะพามาดูเหรียญหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่านั่นก็คือรุ่น อ่าที่เขาเรียกกันว่าเหรียญลูกเสือนะครับอ่า สร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญถือว่าพิเศษมากๆนะครับ ตามจริงผมไม่อยากปล่อยออกไปเลยแต่ไปแล้วครับ เหรียญนี้ มี พิเศษยังไงดูครับ ดูที่สังกติครับนี่ตรงนี้ครับดูครับ นี่ครับตอกเบิ้ลสองโค้ดเลยครับ แบบนี้หาแทบไม่เจอเลยครับ แล้วพระสภาพนี้โอ้โหถือว่าสวยนะครับ สวยครับ สวยมากครับ โอ้โหผมยังคิดถึงอยู่ครับว่าจริงๆนะครับ ยังไม่อยากขายเลยครับจะไปแล้วครับ อ่ะมาดูเหรียญลูกเสือนะครับ ทางต้นในการดูเหรียญเก๋แท้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็พลิกดูเหรียญ อ่าว่าเหรียญ ผิวตึง ดีไหมหน้าหลังเราก็ดูนะครับอ่า แล้วก็พลิกดูด้านตะแคงดูด้านข้างเหรียญบวมไหมอ่า ถ้าเหรียญไม่บวมก็แปลว่าเหรียญเป็นไงครับอ่ามี มีเกณฑ์เข้าข่ายเหรียญแท้นั่นเอง นี่ครับอ่า ชัดไหมครับอ่าน่าจะได้อยู่อ่านี่ครับ ไม่บวมนะครับเหรียญนี้พอไม่บวม พอเราไปเจอที่ไหนก็ตามนะครับเราหยิบเหรียญลูกเสือมาปุ๊บดูตรงนี้ก่อนเลยครับอ่าดูด้านหลังตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงข้างห่วงเห็นไหมครับอ่าจะมีหลุมเห็นไหมครับอ่า จะเป็นตรงลายกระหนกนะครับด้านหน้าจะเป็นลายกันอ่าเป็นกระหนกส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ถ้ามี อ่าถ้ามีตรงนี้จะเป็นหลุมแบบนี้มีโอกาสแท้สูงเลยครับถ้าเราเจอแบบนี้เราดูต่อได้เลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสแท้แล้วไปดูจุดแรกเอามาดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าตรงคมซับอ่าตรงคมชัด เหรียญรุ่นนี้เส้นเสี้ยนนี่ก็จะวิ่งเต็มเลยนะครับแถบนี้เดี๋ยวผมลองซูมดูดิจะได้ไหมครับ มันจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลยครับ อ๋อซูมไม่เห็นนะครับแต่พอลงกล้องนี้เราจะเห็นนะครับ นี่ครับเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับนี่ริมใบหูของหลวงพ่อนี่ครับ เส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเยอะมากเลยนะครับเส้นขนแมวเนาะบางคน บางคนเรียกอ่านี่ครับเห็นบ้างนะครับ ต้องได้ส่องเหรียญจริงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่เราจะเห็นเห็นไหมครับตำหนิตรงนี้ มีแทบทุกเหรียญนะครับนี่ที่เป็นขอบขอบนี่ครับเหมือนเส้นบังคับขอบ อ่าไปดูตำหนิต่อไปตำหนิอ่าก่อนที่ไปดูตำหนิต่อไปเราดูด้านหน้าตัวอักษรต้องคมชัดนะครับอ่าตัวอักษรคมชัด นะครับกระหนกเนี่ย ต้องคมชัดไม่ไม่เบลอนะครับถ้าเบลอโอกาสเก๊สูงเลย แล้วก็จุดตรงนี้เหมือนกันครับเหรียญแท้โดยส่วนมากเนี่ยครับ กระหนกตรงนี้ครับเหรียญแท้โดยส่วนมากเนี่ยจะจะถูกตัดอ่าโดนขอบตัดกิน เหรียญเก๊นะครับจะโดนกินแต่ถ้าเป็นเหรียญแท้นี่เราจะเห็นชัดมีกระหนกครบเลย แต่ถ้าเหรียญเก๊ปุ๊บเหมือนโดนตัดตรงนี้ไปโดนตัดตรงนี้ไปนะครับอ้าวไปดูด้านหลังต่อเลย เหรียญรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นบล็อกอะไรนะครับ ต้องมีกากอ่ากากก็คืออยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเป็นกากปืดปืดปืดแบบนี้เลยแล้วก็มีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มทั่วเหรียญเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีรอยจิกตรงนี้นิดนึงอ่าแล้วก็มีเส้นซ้อนส่วนมากเหรียญรุ่นนี้จะปั๊มเนี่ยจะปั๊มขยื่นนะครับ อ่าจะปั๊มขยื่นไม่มากก็น้อยครับเนี่ยเหรียญนี้แทบจะไม่ขยื่นนะครับก็ถือว่าโอเคเลยครับ อ่าครับบางเหรียญโอ้โหปั๊มดีๆหน่อยก็จะมีอ่ามีกากตรงนี้ด้วยนะครับไปดูกากชัดๆดีครับอ่าไปดูกากชัดๆว่าคมขนาดไหน เห็นไหมเห็นไหมกล้องผม นี่ครับเห็นไหมครับชัดเลยครับกากตรงนี้ ชัดมาก อ่าแต่ตรงนี้ก็ของเก๊ก็มีนะครับแต่ว่าจะไม่คมชัดนี่ แล้วก็เนื้อเกินตรงนี้ของเก๊ก็มีครับแต่ไม่คมชัดนะครับ นี่กากตรงนี้เห็นไหมครับอ่าแถวเดียวแต่ตรงนี้จะเป็นสองแถวนะครับ สองแถวเลยแล้วก็มีเหมือนสายฝนวิ่งตรงนี้ด้วยนะครับอ่า แล้วก็ตัวอักษรต้องคมชัดแบบนี้นะครับถึงจะแท้ ไปดูจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้จุดที่หนึ่งก็คือนี่ครับนี่ครับ นี่หลุมตรงนี้ครับอ่านี่หลุมตรงนี้นะครับ สองก็ตรงนี้นะครับนี่กระหนกนะครับ ต้องไม่โดนตัดนะครับนี่ต้องไม่โดนตัดต้องเห็นกระหนกเต็มๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งขาดไปนี่เอาเหรียญเข้าข่ายที่จะ ไม่ดีนะครับแล้วก็ห่วง ตรงห่วงจะเป็นเหมือนเส้นเห็นไหมครับนี่เป็นเส้นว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 นนะครับ แล้วก็ หูเหรียญนี่จะเจาะรูเจาะนี่ต้องกลมอ่าต้องกลมสวยนะครับ ต้องกลมสวยอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ต้องกลมสวยนะครับมีเนื้อปิ่นเล็กน้อยครับธรรมดาจุดตายสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็คือขอบตัดขอบตัด เขาจะไม่เหมือนใครนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ โฟกัสได้ไหม กล้องผมไม่ชัดชัดด้วยครับ นี่ต้องขอบตัดแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าขอบตัดแบบนี้แท้เลยครับอ่าแท้ดูง่ายเลยครับ ไปดูอีกข้างนะครับนี่เหมือนกันนะครับขอบตัดทั้งสองข้างเหมือนกัน แล้วก็ทุกทุก ทุกเนื้อก็ว่าได้ครับขอบตัดแบบนี้นะครับ นี่ครับส่วนเหรียญที่มาดูกันวันนี้ก็คือบล็อก ทอจุดเห็นไหมครับทอทหารมีจุด แล้วก็จะมีบล็อกทอทหารไม่มีจุดอ่าแล้วก็จะมีบล็อกทอทหารมีจุดแล้วก็มีเลขเก้าอยู่ตรงนี้ มีสามบล็อกนะครับส่วนบล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อกรอง top ก็คือทอจุด ส่วนบล็อกที่ ไม่มีทอจุดคือบล็อกธรรมดา ส่วนบล็อก top สุดก็คือทอมีจุดแล้วก็มีเลขเก้าอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเหรียญนี้พิเศษเบิ้ลโค้ดโอ้โหหายากมากครับ สำหรับวันนี้หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆในการตัดสินใจเลือกซื้อพระเครื่องในรุ่นนี้นะครับ เป็นภูมิคุ้มกันเล็กๆน้อยๆนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ถืออภัยขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ